ครับสวัสดี สตูดิโอตลาดผักสดศรีวิชัยออนไลน์วันนี้มีผักสดแนะนำคุณลูกค้า มีอะไรบ้างครับ
ฟักค่ะ
อ่ามีฟักและมีอะไรอีก
มะละกอสวยๆค่ะ
มะละกอสวยๆตามด้วย
ใบตองตามใบสั่งค่ะ
อ่าใบตองตามใบสั่งแล้วก็ใบขี้กาฝักขี้กาผักลิ้นฟ้า
ผักขี้กา
แล้วก็มีผักบุ้งนาใหม่ๆสดๆนะครับวันนี้
ผักบุ้งค่ะ
แล้วก็มีอ่า
มะเขือยาว
มะเขือยาว
มะเขือเปราะอร่อยอร่อยนะคะ
มะเขือเปราะมะเขือเปราะมะเขือไข่เต่า
พริกค่ะ
อีก
หมูยอ
และตามด้วยหมูยอแล้วก็อะไรอีกครับ
มันเทศค่ะ
มันเทศยกดีๆเอามือไปบังให้จะไปเห็นได้ยังไงเออนั่นละมันเทศครับอืม
มันเทศค่ะ
มันเทศแล้วก็มี
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งกิมจูครับวันนี้มีเยอะเลยครับวันนี้เต็มตะกร้าทั้งฝรั่งทั้งมันเทศเต็มตะกร้า แล้วผักชีต้นหอมครับมีฟักทองด้วยครับวันนี้มีฟักทอง
ฟักทองสวยๆจ้า
เอ่อ
ใหม่ๆอุ่นๆนะคะ
ฟักทองครับอืม มีคะน้า
คะน้าฟางตุ้ง
ครับต่อด้วยอะไรโอเคครับ
มีหลายอย่างค่ะ
ทุกอย่างครบเสร็จ
เต็มครบ
ครับขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตาม รออีกประมาณสิบนาทีค่อยพบกันนะครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ